นะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับนี้ก็อยู่กับ Killer Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับรีวิว Attack on Titan Triple Game นะครับ วันนี้ก็มีไอ้นี่นะฮะ Titan อัปเดตนะฮะ ซึ่งอัปเดตได้ มันอัปเดตแค่ตรงหน้าตาหน้าต่างเกมเท่านั้นนะฮะ ที่เหลือไม่ได้อัปเดตก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะฮะ นะครับผม ก็งั้นแหละฮะ แล้วก็โอ้ ไม่ต้องห่วงอะ restart ได้สบายสบายฮะ ที่ว่าเล่นไปรอบแรกเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้เขียน endless ฮะ นะฮะ พอไม่ได้เขียน endless เนี่ย มันจะไม่สามารถ spawn ได้ครับ ซึ่งเราก็รู้นานแล้วนะ แต่เราไม่เล่นนะ เพราะว่า ที่ว่าไม่เขียนชื่อเนี่ย เพราะว่าเคยจอฟ้ามาแล้วนะฮะ แล้วพอจอฟ้าแล้วยังไงอะเกมมันดับไปเลยเว้ย แล้วพอเกมมันดับคอมแทบพังอะพูดง่ายๆอะ เลยว่าไม่ตั้งชื่อดีกว่า ตั้งชื่อเนี่ยตามยถากรรมแล้วกัน ดีกว่า เพราะว่า เกรียนนะ ทุย นะครับผม ก็อาซิมัสก็น่าจะอัปเดตนะรู้สึก น่าจะมีสูตรเพิ่มละ ไม่มีสูตรเพิ่มก็เกิน อีกอย่างเราก็ยังไม่รู้สูตรเลยนะคะ ก็ต้องรู้เองนะคะว่ามันมีสูตรอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนเข้ามาเล่นเลยนะคะ เครียด อ๋อ รู้ละ พิมพ์ลืมพิมพ์หมดเลย โอ้ยดิฮิปโป เซโบเกรปโซเมโนอาเนเซ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ เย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 เฮ เย เยเยเยเฮ เยเย I live in a sunlight love in a moonlight what the fuck holy shit guys นะฮะ ซึ่งการฆ่าไททันประเภทวิปริตยักษ์เนี่ยยาก เอ้ยนี่มันไม่ใช่วิปริตดิ นี่มัน jumper ดูดีๆ โอ้ เดี๋ยว นะ ผมไม่ noob นะครับ ที่ว่า noob ตอนนั้นน่ะ ผมแค่ล้อเล่นนะครับ กล้องมันก็ไม่ได้ตกไม่ได้หล่นนะครับ เพราะกล้องตกนั่นแหละครับ ทำให้ผมถึงได้ noob เลย แล้วก็ยังทำอะไรกล้องไม่เป็นนะ ทำแต่กล้อง ไม่รู้ฮะ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นคลิปที่3ของ Attack on Titan Project นะครับ Project Attack on Titan นะฮะ ซึ่งไม่ได้ cast นานพอสมควรนะ เพราะว่าคลิปแรกที่ลง เป็นคลิป fail เล่นอ่านเล่นๆนะกะว่าจะไม่เปิด channel นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าจะเปิดแล้ว ก็เปิดแล้วล่ะ นะสำหรับ Killer Gamer นะ ใช่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอน ไม่ต้องสอนหรอกก็เล่นให้ดูไปเลยนะ ไททันเหล็กตัวเดียวฮะ จบ หรือยัง ยังไม่จบเหรอฮะ นี่ผมเล่นแบบสูตรแบบไอ้เนี่ยนะ มันดีสำหรับไททันนะ ไททันก็มีแต่พวกวิปริตก็มีได้ พังก็มีได้ แล้วเป็นยักษ์อีกอะ เราก็ฟันง่ายก็พอสมควรนะ เราก็ไม่ได้ว่าฟันง่ายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า เราก็อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ก็เกมก็จบแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ตั้งโหมดทีมไว้นะ เผื่อมีคนเล่นนะ แล้วก็แบบเราจะได้เป็น PVP โหมด แล้วก็สู้กันนะ ก็น่าจะดีอยู่ นะฮะ I believe I can fly ไม่ใช่ละ โอเค ปุ๊บ นะก็ การฟันแต่ละครั้งนะครับ ผมก็เน้นว่า เราต้องเปิดไม่ใช่นะ การฟันแต่ละครั้งนะครับ เราจะใช้วิธีการดึงเมาส์ ซึ่งการดึงเมาส์นะ มันดียังไงคือเนี่ยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ฆ่าไททันก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ วิธีการที่ผมใช้นะ ที่ฟันได้ 2,000 1,000 3,000 กว่า damage นะ ผมใช้วิธีนี้ฮะ นี่นะ เราทำการหมุนฮะ พอหมุนเสร็จใช่ป่ะ แบบเราต้องเล็งให้ตรงเนี้ยไปถึงท้ายทอยมันเว้ย แต่ว่าเราต้องเว้นระยะห่างนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ damage เยอะๆ แล้วพอเยอะเสร็จใช่ป่ะ มันก็จะคะแนนตามมา คะแนนมันก็จะตามด้วยนะ มันไม่ใช่ว่ามันดีแต่ damage นะ นะ พอแบบมันเล็งมาถึงตรงเนี้ย เสร็จใช่ไหมก็ใช้ทำการดึงกด ง้างฟันแล้วกดดึง What the fuck หมุนนานไปนะ อีกอย่างฟันไม่ค่อยลงร่องนะฮะ ปล่อยเร็วไป อันนี้ไม่ถึง ว้าว ว้าวบ่อยมากนะ เพราะว่าฝึกนะนี่ไง ถ้าเล่นแบบดีๆนะ ก็อย่างน้อยก็ฟันได้ประมาณ 900 กว่า damage ถึง 4,000 damage นะ ถ้าแบบเราห่างไกลๆอย่างเงี้ย นะ ก็เลยประมาณนี้แหละ ก็สอนเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ครับ ไม่มีใครเข้ามาเล่นฮะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม